สวัสดีครับ ผมร้าน M16 Motor Car นะครับ เป็นร้านจำหน่ายรถกอล์ฟมือสองนะครับวันนี้ขออนุญาตมาฝากร้านนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจรถกอล์ฟเอาไว้ใช้งานนะครับ ทางร้าน M16 ของเรานะครับ มีจัดจำหน่ายนะครับ ตั้งแต่เช่านะครับ ก็มีซ่อมนะครับ แล้วก็จำหน่ายนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ครบวงจรนะครับ รวมไปถึงเรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับ ก็สถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ พิกัดก็อยู่แถวแถวโลตัสบ้านบึงนะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทร 0887909265 นะครับ หรือว่า ID Line ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ 0887909265 นะครับฝากร้าน M16 ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับรถกอล์ฟมือสองนะครับ เป็นรถกอล์ฟที่รีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะครับ หรือทั้งคันนะครับ แล้วก็ทำช่วงล่างนะครับพ่นสีนะครับทำเบาะใหม่เปลี่ยนยางใหม่นะครับติดตั้งระบบไฟนะครับมีให้พร้อมนะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีรถกอล์ฟเก่าอยู่แล้วนะครับ ที่ระบบมีปัญหานะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมเป็นซื้อเป็นขายแลกเปลี่ยนนะครับ ทางร้านเรายินดีรับใช้พี่ๆเพื่อนๆกันนะครับรถกอล์ฟก็มีตั้งแต่ 2 ที่นั่งนะครับ ถึง 6 ที่นั่งนะครับมีหลายรุ่นหลายราคานะครับ ให้พี่ได้เลือกชมกันนะครับ ลองโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับมีหลายรุ่นหลายราคานะครับ มีทั้งรีโนเวทนะครับ หรือว่าขายตามสภาพนะครับลองเข้ามาชมกันได้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจรถกอล์ฟนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ในพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ โรงงานโรงแรมรีสอร์ทต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมเป็นศูนย์รวมรถกอล์ฟเก่านะครับหรือว่าจะเป็นรถกอล์ฟที่ท่านอยากได้แบบไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นทรงสไตล์ยกสูงนะครับทางร้านของเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ได้ทำไปแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นคาริโอยกสูงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานจากทางร้านนะครับก็มีอีกหลายรุ่นหลายราคานะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับก่อนอื่นก็ ขอฝากร้านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับปีนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพ แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ขอให้แข็งแรงกันทุกท่านนะครับ สำหรับร้าน M16 ของเราปีนี้ก็ กล่าวขอขอบคุณ สำหรับลูกค้าที่เคยมาอุดหนุนจากทางร้านนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ